คน ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็เนี่ยเดินเข้ามาด้านในจะไปคาเฟ่กัน ซึ่ง เขาเป็นเขาเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็เป็นแบบโรงแรมด้วยนะครับ ซึ่ง น่าจะเดินไปไม่ไกลมั้ง ซซอยยังไม่เลี้ยวใช่ไหม ผมไปก่อน อ๋อ นี่เรือ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีอยู่ด้านนี้นี่ เรือพระราชพิธี ต้องเข้าไปซอยนี้ ไม่เป็นไร เรายังไม่ไป เอายังไง เดี๋ยวเราต้อง เราต้องไปหลบทางไหน แล้วเราไปหลบทางนี้ โอ้โห วันนี้ก็วัด ก็ไปนั่งอยู่คาเฟ่ซะแบบค่ำๆมืดๆเลย โอ้โห แดด แดดเผามาก โอ้ย นี่วัดอะไรไม่รู้
ได้ตั้งหัวตั้งหัวร้อย
อ๋อ นี่ไง อ๋อ เดินเข้ามาในวัดเลย สาธุ ได้สิ ก็เขาชี้ให้ไปทางเนี้ย เออ แล้วเข้ามาในวัด เออ <laughs> เออ <laughs> เออ คือว่า เข้ามาทางนี้ เดี๋ยวเราต้องลองเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน เรามาแบบ เรื่อยๆ ตามกันไป ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ไม่ถูก <laughs> ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ไม่ถูก นี่ไง เดินเข้าทางนี้ โอ้โห โอ้ย นู่น <laughs> เนี่ยเขามีป้ายบอก เดินเข้าทางนี้ ก็คือ มีป้ายบอกเรื่อยๆ โอ้ย แล้วก็มากันตอน มากันตอนบ่าย นี่คือบ่ายสามนะ แดดบ่ายสามนี่คือแบบสุดมาก สุดยอดมากอะ เออ แดดแรงเวอร์ เดินมา โอ้ พอพูดปุ๊บ อื้อหือ แดดลง แดดหายเลย นี่เขาให้ไปทางนี้ ไง เดินเข้ามาทางนี้ เอา เดินเข้าไปทางนี้ ไหนอะ โรงแรม อ๋อ เอ๊ะ เดินตรงไปใช่ไหม <laughs> ทุกคน ลึกลึกลับซับซ้อนมากเลยอะ ใช่สิมันต้องถูก ผมมีต้นกล้วยมีอะไรเขาปลูกแบบว่าเยอะแยะเลยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหรือเขาคนละฝั่งหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ซอยนี้ปะ
คาเฟ่มันอยู่ฝั่ง
โอ้โหเราน่าจะเข้าผิดซอยเนาะเพราะว่าเราไปวัดมาก่อนนี่ไง ชัน โอ้โห คือ เข้าแบบ ซอยซอกซอยมากเลยทุกคน คือที่นี่เขาเป็นโรงแรมด้วยแล้วเขาก็เป็นนี่ไงน่าจะข้างหน้านี้ปะ เขาเป็นแบบโรงแรมด้วยแล้วก็เขาเป็นแบบว่าคาเฟ่ด้วยไงเราก็เลยกะว่าจะมานั่งพักผ่อนกันเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> อย่าถามว่าเดินทางมายังไง คือมาตรงปากซอยวัดดุสิตารามนะหลังจากนั้นก็คือเดินมามั่วๆ ไงฮะ บางกอกน้อย เขาต้องถอดเกิบปะ ไม่รู้ ครับ คาเฟ่ไปทางไหนครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
อ๋อนี่ไง เปิดเก้าโมงเก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่ม อ๋อนี่มันเป็นที่พักด้วย อุ้ย อุ้ยมีน้อง น้อง น้อง น้องน้องเต่าน้องเต่า อ่ะ อุ้ยมีน้องแมวด้วย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปทางนี้ไปทางนี้ โหยเดินมาจากทางนั้นนู้นคนเราเดินแบบ ยาวไกลมากอันนี้น่าจะเป็นของโรงแรม ไปเดี๋ยวไป เขาให้ เดินถึงแล้วอุ้ยเย็นมาก
นั่งนี่ก็ได้นั่งนอก
อุ้ยนั่งในเด้อ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว พามานั่ง เขามีที่ชาร์จไหม มันก็จะไม่มี ไม่มีขอวางของก่อน เนี่ยบรรยากาศ ไป ดูเครื่องดื่ม กินอะไรดี นี่ต้องเป็นกาแฟ อ๋อเขามีเย็น นี่ตอนนี้เรามาถึงที่แบบ คาเฟ่แล้วเนาะก็จะพาดูบรรยากาศคือเขาอะจะเป็นทั้งเอ่อเหมือนที่พักแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย โรงแรมชาน มีอาหารด้วยด้านนอกเนี่ยเมื่อกี้เราเดินมาก็เจอเต่าเห็นไหมมีน้องเต่าน้องอะไรมีไอศครีมด้วยทุกคน มีบรรยากาศมีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย นี่โปโปเดี๋ยวโปโปใจไปก่อน แล้วก็แล้วก็เนียน <laughs> สวยดีนะเขาเป็นแบบคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักเนาะมานั่งพักผ่อนมานั่งชิลได้ ด้านนอกคือด้านนอกก็เป็นแบบว่านั่งชิลแต่ว่าตรงนี้คือเราไม่ไหวไงเราจะมานั่งชิล <laughs> นั่งชิลด้านนอกอุ้ยมีเรือด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โปโปเสร็จกันแล้วแล้วออกไปดูเนี่ยมีนักท่องเที่ยวแบบผ่านด้วยอ่ะ เออสุดยอด อุ้ยมีคนแบบอยู่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวให้จ่ายตังค์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินออกไป นั่งกันอยู่แถวนี้แหละ เย็นดี นี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบด้านนอกนะครับถ้าสมมุติว่าใครมาก็มาเที่ยวประมาณนี้ได้นะครับโอ้นี่เห็นไหมด้านหน้า บรรยากาศดีมากเลยทุกคน คือถ้าใครแบบว่าอยากมาพักผ่อนอยากมาแบบร้านคาเฟ่แล้วก็มาพักโรงแรมอันนี้คือเขาเป็นทั้งโรงแรมด้วยแล้วก็เป็นทั้ง คาเฟ่ด้วยนะครับโซนฝั่งด้านนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ด้านนี้จะเป็นของโรงแรมนะครับอันนี้ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยสามารถที่จะมามานั่งเล่น <laughs> นั่งเล่นนั่งเล่นมา นั่งดูเรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ บรรยากาศฝนก็จะมาแล้วเนี่ยทุกคนอันนี้เขาปิดประมาณสามทุ่มนะครับสันก็จะนั่งเล่นกันตรงนี้แหละแล้วก็นั่งพักผ่อนกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินออกไปด้านนอกนะก็คือเดินย้อนกลับไปทางเดิมแล้วก็ไปทางวัดดุสิตออกทางสะพานมันอยู่ใกล้ๆกับสะพานปิ่นเกล้าที่อยู่ฝั่งธนนะครับมันจะมีสะพานปิ่นเกล้ามันจะมีฝั่งธนแล้วก็ฝั่งพระนครฝั่งสนามหลวงอ่ะแล้วก็มาทางฝั่งฝั่งที่อยู่ฝั่งธนนะครับแล้วก็เดินเข้ามาซอยวัดดุสิตารามได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่นี่ปั๊บไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งพักผ่อนด้านในไปดูบรรยากาศกัน ได้มาแล้วขอบคุณครับ อู้นี่เลย อะไรก็ไม่รู้ นี่แล้วเราก็มอคค่าปั่น ก็คือกิน <laughs> กาแฟจน ก็น่าจะนอนไม่หลับแล้วล่ะ ขอบคุณครับ
กินกาแฟเหรอ
อ่านี่อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ผู้ซองแบน นี่นะน้ำอะไรน้ำลิ้นจี่เหรอ เนี่ย
สตรอเบอรี่โซดา
เนี่ยได้แล้วนะทุกคนเรียบร้อยนี่ก็คือเป็นแบบ คาเฟ่ที่เรามาในวันนี้นะครับก็เดี๋ยว ก็จะเดินออกไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแบบพอเราเดินออกไปแล้วก็จะไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านแล้วแหละก็น่าจะไม่มีอะไรนี่เป็นแบบจริงๆอ่ะ ถ้าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นตลาดวังหลังนะเนี่ยถ้าข้ามไปนู้นอ่ะเลยไปหน่อยนึงอ่ะเป็นวังหลังแล้ว เออมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆกับวังหลังนะฮะ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ให้ดูบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศแบบด้านใน สวยงาม เป็นโรงแรมแล้วก็คาเฟ่รวมกัน มีน้องเต่าอยู่ข้างหน้าด้วย ก็ตอนมาเรามาอีกฝั่งหนึ่งไงตอนกลับเนี่ยเราเลี้ยวขวาเดินไปได้ อันนี้เป็นแบบ ทางเข้า เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ตรงถนน ไหนดูสิ ไปแล้วนะโอ้ลอด ลอดรูไป เนี่ยไปทางขวา เนี่ยเราไปทางขวา แล้วก็เดินตรงไป ก็คือ หามา หามาได้เนาะ เดินเข้ามาเลย <laughs> ที่ไหนก็ไม่รู้ พากันแบบเดิน มาตลอกตอกแตก เอาคราวนี้มีมอเตอร์ไซค์มา เอาคราวนี้หลบทางไหนละคันนี้ อุ้ย อันนี้ที่ว่างเหรอหรือว่าไง เฮ้ยพี่มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยตามพี่วินไป <laughs> พี่วินพี่วินเขาต้องไปปากซอยแน่นอน ตามพี่วินไป อ๋อมันเป็นแบบ ซอย โอ้นี่ไง เราอะไป เรามาทางวัดดุสิตไงเมื่อกี้เราก็เลยเดินอ้อมอ้อมไปทางนู้นไปทางวัดอะแต่เขาก็มีป้ายบอกนะว่าไปทางนู้นก็คือมีป้ายบอกให้เดิน มามาทางนี้ก็มีป้ายบอกให้เดิน คนก็น่าจะเดินหลงกันบ่อยๆอยู่นะมั้ง นี่ไงคลองดุสิต ทุกคนพาแบบเดินแล้วก็คือฝนเริ่มจะมาแล้วนะเนี่ย ดูฟ้าดูฝน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะแล้วไปไงต่อ วันนี้คลองดุสิต อ๋อ คลองดุสิตคลองดุสิต ไปด้านหน้านั่นหรอ ต้องเลี้ยวขวา หรือเลี้ยวซ้าย
ตรงนี้เต็มมึงก็อด
ไม่รู้ งง
มัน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 ขี่ม้าไม่รู้ว่าไกลไม่ไกลจากปากซอยเข้ามานะมองระยะไกลหรือไม่ไกลวะ
ไปทางไหนดี นี่ไง อ๋อนั่นวัด อันนั้นวัด อ๋อนี่ ถ้าอยู่วัดอะเลี้ยวเข้ามาซอยนี้แล้วก็เลี้ยวฝั่งขวาได้หรือว่าถ้าใครแบบว่า จะเดินตรงไปก็ได้เหมือนที่เรามาแต่เนี้ยวัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย อ๋อถ้ามาทางนี้มันก็จะเดินง่ายกว่า เฮ้ย น้องแมว <laughs> มาคาเฟ่นะ คาเฟ่ลับเลย ตอนนี้ก็จะมีเสียงตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับพระ วัดก็จะ สวดมนต์เย็นแล้วนะ ก็จะแบบว่า ประมาณนี้เนี่ยมีวัดแบบเยอะแยะเลยแถวนี้ก็คือสามารถมาไหว้พระมาอะไรนี้ได้นะทุกคน ศาลาเรือโบราณ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาแบบว่า ตะเวนไหว้พระแถวนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ ค่ำแล้วห้าโมงเย็นแล้ว วินี่ เนี่ยเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้อะถ้าเราเดินเข้ามาเราเดินจากวัดดุสิตเราเดินเข้ามาแล้วเราทะลุเข้าวัดตรงนี้ไปแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเดิน มันต้องเดินตรงนี่ เดินตรงไปตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขวา ที่เราเดินมา เนี่ยบางที Google Google Map มัน <laughs> Google Map มันให้เดินเข้าวัดตรงนี้ไปเมื่อกี้อะ แฟลต แฟลตเข้าซอยนี้ เนี่ยเมื่อกี้คือเราเข้าซอยนี้แต่จริงๆคือเดินตรงไปก็ได้ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา อืม ไป ประมาณนี้นะครับนี่แล้วเราก็จะเดินออกไปปากซอย ผ่านวัดดุสิตแล้วก็ไปตรงสะพานเอ่อปิ่นเกล้าแล้วนะ บ๊ายบาย